โอ้จะยิง เฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ยจริงเนี่ยหายไปแล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละ
สื่อสารกันให้รู้เรื่องดิ
เฮ้ยยิงเหรอ เจอเหรอ
อยู่ไหนวะเนี่ยไอสัตว์
โอ้ ผมเห็นคนอย่างเงี้ยคือเขาอยู่
อุ้ย
ตรงไหนอะ
โอ้ หน้าผมเลย
เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละเขากำลังเดินเฮ้ยคุณตายเหรอ
เนี่ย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 มันมามาโดของยิงมันยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวนะ
ยิงมันเลย
เดี๋ยวนะผมหา โอเคเห็นละ
ยิงดิมันโดของอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หายใจอยู่
อะไรเนี่ย
เอาเอาเอามันนิ่งๆแล้วเนี่ยมันนิ่งแล้วเนี่ย
เอือ
เออนั่นแหละ
แม่นครับผมแม่นครับ
<laughs>
คือเมื่อกี้มัน
โอ้คุณยังยิงได้
กั้น
กว่าจะยิงได้
มันกั้นหายใจไม่ได้เมื่อกี้มันกั้นแล้วมันก็ปล่อยของมันเอง
ก็ คุณกดคลิกแล้วก็ปล่อยก็คลิกแล้วก็ปล่อยมันจะนิ่งไม่ไม่ใช่ว่ากดค้างแล้วก็
อ๋อ
คุณ
ลากเอา
นี่นี่จริงๆเนี่ยผมผมหวังพึ่งคุณมากเลยเมื่อกี้แบบเฮ้ย
โอ้ผมขอโทษจริง
เฮ้ยเรามีเพื่อนไหม
ขอขอโทษจริงเมื่อกี้นี้
แบบคุณบอกไปไหนไม่รู้เอาละไอ้คนมองอยู่ไกลๆมองไม่
ก็ก็เห็นมันอ้อมอ้อมตัวคุณไง ก็เมื่อกี้มันอ้อมตัวคุณไงผมก็เอ้ยมันหายขึ้นขึ้นลงลงหาย ตอนนี้คุณก็
คุณ
นะ
คุณคุณผมพูดตรงๆนะถ้าคนมองไกลๆมองไม่เห็นนะคนใกล้ๆก็มองไม่เห็นหรอกคุณ
ว่า
อืม
คือมันแอบอยู่หลังเสาไง จริงๆมันอยู่หลังเสาแล้วผมก็มิดเลยคือไม่เห็นอ่ะมันวิ่งอ้อมอยู่หลังเสาไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่คุณบอกมันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้วผมก็ลนผมก็ลนดิเอ๊ะ
ตี
หล่น
มันอ้อมมันอยู่ไหนอะ
<laughs> มันหล่น
คุณคุณถ้าถ้าคุณเป็นไปได้คุณไม่ต้องบอกกันได้ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณบอกว่าเออเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าผมน่ะแค่นั้นแหละแล้วคุณบอกมันปีนอยู่เอ้ยมันปีนอยู่ไหนมันอยู่ชั้นสองผมก็หันหน้าชั้นสอง
แล้วมันอยู่ตรงไหน
หาไม่เจอ มันอยู่ชั้นหนึ่ง
ตีเข้ามาใหม่เลยตีเข้ามาเลย
คุณทำไงให้เกิดได้ไกลครับ โอ้โหเมื่อกี้แม่ง หืมแบบเป็นลูกที่แบบ <laughs> เขาเรียกว่าสละสละสละ
อุตส่าห์ไอ้นี่ ผมผมมาพยายามผมพยายามเล่นเป็นตัวล่อให้เนี่ยวิ่งเป็นตัวล่อให้คุณพวกคุณยิงเลยเนี่ย
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้คอมมันกระตุกเออโทษทีโทษที
เออคราวคราวหน้าคราวหน้าผมว่าผมเป็นคนยิงเองดีกว่าไหม
ไม่ไม่ ไม่ละ
สับไหมเดี๋ยวคุณตายให้ไหมเอาไหม
ผมตายผมตายบ่อยละ โอ้ผมสายให้ชุดเกราะคุณโอ้โหอะไรเนี่ย เกราะตั้งหนา
โอ้ชุดเกาะชุดเกาะแทบมันจะช่วยอะไรเลยในเมื่อมองไม่เห็นศัตรูเนี่ย
ผมผมมานะผมมานะคุณผมเป็นคุณแล้วน่ะ
อืม เห็นแล้ว คุณวิ่งไปเก็บของ
ยังกำลังโดของอยู่บอกยิงเลย
ตอนนี้ตอนนี้มันตอนนี้มันไม่ออกจากเซิร์ฟเวอร์
ก็ปล่อยมัน
ทีนี้ มันไม่
ผมบอกก็ดูอยู่แล้วนะเมื่อไหร่คุณจะยิงวะ <laughs> มันแบบว่ายืนนิ่งหลายรอบแล้วนะ
คือมันมันพอกำลัง
ไม่ไม่มีเคลื่อนแล้วพาพาไม่มีเคลื่อนแล้วอย่างนั้นนะไม่เคลื่อนแล้ว
คือกำลังกำลังจะยิงไงมัน <gasps> หายใจแล้วก็เป่ากันสั่นๆผมก็สั่นเลยโอ้โหหัวใจเต้นทีร้อยสี่สิบแล้วเนี่ย
<laughs> ช้ายิงช้า ผมผมฟัง
คือเห็นคนนะ พูดยังดิบดีนะว่าจะยิงอะไม่พอเห็นคนแล้วมือสั่น
ผมฟังแล้ว
โอ้ผมเกิดไกลๆนั้นเลยว่ะ
<laughs> ไกลสุดคุณก็สร้างใหม่อะ
เนี่ยผมก็ลบสร้างใหม่เซิร์ฟสร้างใหม่เนี่ยไม่รู้จะไปทันป่ะเนี่ย
ทานทานอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะ
ชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่มีใครมาโดก่อนต่อนะคุณก็เฝ้าของเลยนะ
อ่าผมก็เฝ้าอยู่ครับนี่มันไม่ออกจากเซิร์ฟเวอร์สักที
<laughs> มึงอย่าเก็บนะมึงเยอะ
เยอะๆ เอ๊ะมันไม่ออกจากเซิร์ฟเวอร์เลยเว้ย
ปล่อยมัน
หรือว่า
ปล่อยมันมันมันกำลังทำใจอยู่เลย
อ๋อถ้ามันถ้ามันตายมันไม่สามารถเปลี่ยนมุมมองได้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นออก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยตายแล้วก็คือเห็นภาพ
ทำอะไรไม่ได้หันไม่ได้หันหน้าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คือแบบรู้รู้อย่างเดียวว่ามันมาโดของอ่ะแค่นั้นแหละ
เฮ้ยใครวะ อ๋อซอมบี้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ซอมบี้ซอมบี้ตกใจเดินย่องย่องก้มก้ม
อีเอ็มหน้าเอ็มหน้าน่าจะดักอยู่อยู่ด้วยกันนะแบบว่าจะได้แบบเออเนาะ
ๆใช่เออช่วยกันน่ะใช่เออความผิดเอ็มแล้วเนี่ย
เอาช้า
เออเชื่อมือเอ็มแล้วเนี่ย
ใช่เออความผิดเอ็มอ่ะใช่เลยผมไม่เกี่ยวผม support เฉย
คุณปล่อยแท้งไปตายก่อนน่ะ
ๆแต่ว่าแทงไม่ตาย มันมันเป็นอยู่แล้วคือแทงต้องตายก่อน คุณไม่ออก บี เค บี เอง
โอ้ยคุณออก บี เค บี จะตายกว่าเดิมอีก ลูกซองนะ
อ๋อมันใช้ลูกซองยิงคนเหรอ
ใช่
แล้วคุณไม่ใช่ลูกซองอ่ะ
ใช่เปล่า ไม่ใช่
คุณก็คุณบอกอยู่ชั้นสองอ่ะมันกำลังปีนผมก็เออมองกันสอง
ชั้นสองอะไรผมบอกว่ามันปีน มันปีนอยู่
ผมผมได้ยินว่าชั้นสอง
ไม่ใช่ เอากลับมาแล้วเราผิดใช่ไหมเนี่ย
เอ็มเอ็มเอ็มก็ได้ยินใช่ไหมว่ามันอยู่ชั้นสอง
จริง จริงๆมัน มันกำลังกระโดดกระโดดปีนอยู่แล้วคุณไม่ไม่
ปีนอยู่ปีนอยู่ปีนอยู่บอกมันอยู่ระวังระวังว่ะข้างบนข้างบนอย่างนี้
คุณไม่ยิงมันจังหวะนั้นเลยเหรอ
จังหวะอะไรคือพอจะยิงแม่งต้นไม้บังพอจะยิงอีกทีแม่งรถบัส ยิงอีกทีนี้ก็โผล่มาผมต้องเคลื่อนตัวมาแล้วก็ยิงเนี่ย
ลั่นแล้วอ่ะ ผมก็ลั่นแล้ว
เนี่ย
หาไม่เจอ
ผมได้ยินเสียง
ยูเอ วี ยู เอ วี บอกหลอกเหลือเกิน
เอ๊ะซอมบี้มันไปกองอะไรอยู่มันวะนะไม่เข้าใจ
กองตรงไหน
จริงๆนะถ้าถ้าสมมติรู้ว่ามันจะเล่นอย่างนี้นะถ้าคุณถ้าคุณบอกว่ามันจะไม่ขึ้นชั้นสองผมจะวิ่งหนีออกมาเลยนะเนี่ย
วิ่งดิ ผมก็บอกว่าให้คุณวิ่งออกมาตรงทางรถบัสผมก็บอกคุณอยู่
คุณแล้วคุณบอกอะไร อยู่นั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
วิ่งออกมาทางรถบัสวิ่งออกมาทางรถบัสผมอย่างงี้ คุณก็ วิ่งอยู่หมอบผมก็เห็นคุณหมอบขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่
โอ้โหคุณคุณคุณจะให้ผมยืนรับเลยไหมล่ะ
โดนยิงแล้วเลือดเลือดลดมาตอนนั้นอะ
รถรถแต่ผมไม่ได้นอนอัดยาอยู่ไง
นอนอ๋อถึงว่าคุณหมอบหมอบอะไร
นอนอัดยาอยู่นะพอเลือดเต็มก็เอาไปบู๊ต่อมันยิงไม่ได้ประมาณสองนัดอะเมื่อกี้
อืมผมก็ยิงเต็ม เต็มคอ ไม่เต็มคอก็หัว
โอ้ยคุณเป้านิ่ง
เบาดิ
<laughs> คุณเป้านิ่งเป้านิ่งไม่นับครับ
เบาดินับดิโอ้โห อุตส่าห์ฆ่า
มายังมายัง
ได้หนึ่งคน
ใกล้มามามาใกล้ๆยัง
ผมผมผมสร้างตัวใหม่เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ลูกกระสุนสไน sniper อะไรอ่ะ
อ่าวินเชสเตอร์ก็สไนของคุณนะครับ
เดี๋ยว
อ๋อนั่นแหละ
ถ้าเจอคนอีกทีเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ดีกว่า
ผม
จุดจุดสามศูนย์แปดอ่ะ
อ่าผมใช้
ค่าให้มันไวคนนี้แล้วกัน
โอ้ยยังเซ็งเลยยิงคนแล้วไหมอืมลืม
รู้สึกเจ็บปวดอ่ะ <laughs> รู้สึกเจ็บปวด
เจ็บปวด โอ้สเก็บได้อีกคนหนึ่งละ
คุณ คุณผมรู้สึกเจ็บปวดมากเลยเนี่ยแบบเอ้ย
คุณไม่ต้องมา
มาก่อนมาก่อนเร็ว
ไม่ต้องเจ็บปวดครับคุณ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
คุณไปหาอาหารให้ผมกินนะ
อะไรครับเดี๋ยวผมจะให้ลูกตะกั่วแทนครับ
ลูกตะ ลูกตะกั่วคุณเห็นยังเนี่ยอีกศพหนึ่งเนี่ย คุณเนมครับเห็นยังครับ
เลือดเลือดลดน้อยมากอ่ะตกถ้าตกที่สูงเลือดลดน้อยครับมันปรับแพทใหม่
ใช่ครับน้อยครับคือผมตกจากไอ้ตรงระเบียงไอ้หลังคาหลังคาบ้านนี้ตกมาเริ่มไม่ลดอ่ะ มันอื้อ
นี่ผมวิ่งลงเนินเล่นเนี่ยวิ่งลงเนินเล่นนี่เลือดหายไปนิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวแค่ปลายผมอ่ะ
ไหนวะผมเห็นแต่ซอมบี้
เอาละผมกำลังวิ่งไปถึงแล้วนะผมถึงสามแยกแล้ว
อืมเห็นละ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 ยิงดีไหมเห็นผมไหม ผมเห็นยิงแล้วเนี่ย คุณมีของไหม
ไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะคุณ
ไม่มีก็ยิงทิ้งอ่ะไร้ประโยชน์จริงเลย
<laughs>
เนี่ยผมเห็นคุณเนี่ยผมยิงขู่ได้ไหม
จะยิงมาทำเพื่ออะไรก็สุดเหลือแล้วครับ
เออผมใช้ไอ้นี่ไงปืนสั้นยิงไงเพื่อจะโดนไง
โอ้โหเอ๊ะ
ลองความแม่นไง
เอาเอาเอา
ไปยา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 
<laughs> ดูดูซิกแซก
เก็บเก็บยายิงได้เงินเลยดีกว่า
เก็บ
คุณเอาฉายมาทุบกับผมดีกว่ามาให้ตายก่อนกัน
ไฟฉายอ้าผมต่อให้คุณใช้ไฟฉายผมใช้ปืนนะ
โอ้โหแม่นมาก
คุณคุณรีบมาเลยฮะคือ
มามาก่อนมาก่อนช่วยดูในเมืองก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
แม่ผมจะกลับไปเอาของเนี่ย
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ใช่ครับ ไอคนนั้นออกอย่าง
มันอยู่ตรงไหนผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้
ทางบ้านบ้านบ้านซ้ายครับด้านซ้ายของบ้าน
เนี่ยคุณมายืน เนี่ยเอ้ามันออกไปละ ออกอย่างวะ รู้สึกว่าเหมือนออกไปแล้ว ออกไปแล้ว มันออกไปละ
หิวน้ำแล้วด้วยเนี่ย
เราค่อยมา ผมก็เหมือนกันนะ อ๋อตรงที่คุณยืนที่ผมยิงอ่ะคือต้นไม้นี้บังพอดี
อุ้ยเห็นสองคนแล้วทำอะไรกันอยู่น่ะ
ไหนผมจะยิงคุณคนแรกเนี่ยแหละ ไหนอยู่ไหนเตรียมแล้วเนี่ย มา <laughs> นี่การปล้น จงหมอบเดี๋ยวนี้หมอบ หมอบ
ไม่มีอะไรให้ปล้นแล้วคุณ
หมอบหมอบเอาบอกให้หมอบไม่หมอบอีก
โอ้โหไม่ ไม่สว่างสว่างมากอะ
สว่างมาก คือคุณรีบไปเก็บปืนตรงที่คุณ
อ้าวเฮ้ยทำไมมันมืดอีกวะ
ตาย ฮะมืดเลยเอายังไม่หมอบอีก
เมื่อกี้
คุณเวลามีค่าเดี๋ยวของหาย
ไป คือของหาย โอ้
แล้วป่าหญ้าเหี้ยมันขึ้นเต็มเลยวะเนี่ย
งั้นก็ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเก็บปืนไป
คุณผมถามหน่อยเถอะดูดูบ้านดีกว่าดูแค่บ้านอ่ะ
ดูบ้านตอนนี้
เห็นไหม อุบ้านบ้านมันจะไอ้นี่ไปแม่ดูดิโอ้โหแบบ ถามว่ามันล้างนานขนาดไหนวะเนี่ยเฮียต้นไม้ขึ้นข้างบนเลยเนี่ย
<laughs> ก็มันปรับเซิร์ฟใหม่ปรับใหม่
ไม่ไม่ไม่ผมพูดถึงหลักความเป็นจริง
อ๋อก็
มันต้องล้างนานขนาดไหนดูดูดูต้นไม้แบบอะไรเนี่ยขึ้นตึก
ก็ประมาณสักสิบปียี่สิบ ปีอย่างเงี้ย
อืม แล้วสิบปียี่สิบปีอาหารมันยังแดกได้อีกเหรอเนี่ย
ก็ อาหารสับยังไงอาหารแบบสำเร็จรูป
โอ้ย
ไอ้พวกมาม่าน่าจะมีมาม่านะ
จริงๆอ่ะคุณผมน่าหยิบปืนสั้นจากพวกคุณเท่าไหร่
เอ้าแล้วคุณไม่เอาเหรอคุณเดินไปไม่ถามไม่ถงไม่ถามเลยเนี่ย
ไปไหนแล้วล่ะ
ยังยังใกล้ถึงละเดินไหมครับเดินไหมครับซอมบี้ไม่มีครับ
ไปไปไม่ได้อ่ะซอมบี้มันนั่นอยู่อ่ะ
ติดตามชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้ทางขวาก็มี
ไปได้ไปได้ไปได้ได้ล่องกลางไปได้เลยหมอบไปหมอบหมอบ
คุณ คุณคุณซ้ายกับขวาอีกอ่ะ
ทิ้งไปแบบล็อกล็อกกลางอ่ะแบบหมอบนะห้ามเดิน
เอาเนี่ยเอาเอาปืนสั้นมาก่อนเอาปืนสั้นมาก่อนดีกว่า
โอ้คุณนี่ก็ใจรักเกิน
คุณ
เฮ้ยซอมบี้ตาม
คุณคุณรอมันโดนมันไล่มาไหมล่ะ
ซอมบี้ตาม ซอมบี้ โอ้
เอาค้อนทุบเอาค้อนทุบเอาค้อนทุบ
คอนทุบอ่ะ
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยเพื่อน
ไม่ช่วยปล่อยเขาวิ่งมา
โอ้โหแมนมาก
เอาผมไม่ได้ตัวผู้หญิงครับ อ่าคุณต้องการไหมผมทิ้งค้อนให้
เออ
เอ็ม สี่ ป่ะ
เอามาเลย
เออผมทุบเองก่อน
เอาอะไรสักอย่างก็ได้คุณทิ้งทิ้งมาให้ผมสักอย่าง
อ่าเอานี่ไปกูไม่ให้ปืนสั้นหรอกผมให้อันนี้ไป อืมของหนักอะ
เอ็ม สี่เอา ก็ได้
เอาอาหารอะไรมาคืนผมเนี่ย
โอ้โห
อาหารเนี่ยจำเป็นที่ไหน
ไปดักคุณไปดักหน้าเมืองนะผมดูนี้
กำลังดูครับ
แม็กหม้อเหลือสี่สิบนัด
อืมก็
โอเค
ฮัลโหล ฮัลโหล
อืม
มีใครอยู่ไหม
ยังไงครับ
เดี๋ยวรอคนมาค่อยไอ้นี่วะ
ไงผมก็ต้องบู๊อยู่แล้วไง
คือ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงใครจะแดก
ใช่
งั้นผมวิ่งไปเลย
เร็วๆคุณอยู่ไหนวะเนี่ย
กำลังวิ่งอยู่หน้าเลยทดลอง
ต้องการอาหาร ต้องการอาหาร แต่เวลาไม่มีอาหารเอ้ยเนี่ย
ผมยิงครับผมยิง
ไม่ใช่เสียงของคุณมาสะท้อน เฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นมาข้างบนนี้ได้ไงวะ
ผมยิง
ไม่ใช่ดูคุณคุณเอ็มครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันบั๊กมันบั๊ก
กระโดด กระโดดทีเดียวผมก็เป็นนะกระโดดบักบ้านโน้นอ่ะ
อะไรวะเนี่ย ของผ้าพันแผล
เอาผมอยู่ข้างบนนี่แหละ ฮะ
โอ้โห
เปล่า
จะเยอะไปไหม
ก็ดูในเน็ต
โอ้โหหมดยังเนี่ย
ก็มีบ้านเขาเนี่ย ก็มีเราพร้อม
โอ้โหจะเยอะไปไหมเนี่ย
อืมไม่ได้เล่นบ่อย อืมก็เล่นไม่ได้เล่นเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ เล่นทั้งทั้งวัน วันนี้เล่นแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอละ
ผ้าพันแผล
ก็แค่เล่นแค่เล่นคอมแต่ไม่ได้เล่นเล่นเกมหรอกวะล่ะ โม้อะไรไม่ได้โม้
ทิ้ง เอ เค แล้วเว้ยหนัก แม็ก เอ เค ผมทิ้งเลยนะ
เฮ้ยผมบั๊กอย่างเงี้ย บั๊กนอนเออลุกละ อื้อตกจากที่สูงเดินไม่ลด ฮัลโหล
น้ำอาหารบานเลยเนี่ยของผมเนี่ย
ว่าไงนะ
เอาอาหารให้ผมหน่อยแล้วกันตอนนี้ปลอดอาหารไม่มีแล้วเลือด
ฮ่องกงอะไรนะ
เลือดแม่งลด
สารอาหาร
แม่งเลือดเลือดแม่งลดเรื่อยๆแล้ว
ก็โดนจับเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะวิ่ง
พวกคุณอยู่ไหนเนี่ยผมอ๋อคุณอยู่ไหน พวกคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
พวกคุณอยู่ตรงไหนเนี่ยผมจะอือก็สอง
ผมผมกำลังวิ่ง
อือกันสองคน
ผมกำลังจะวิ่งไปข้างหน้า ข้างหน้ากรมตำรวจอ่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้ใครวางอ้าว ผมเมาเหรอเนี่ย เห็นคนละเห็นคนละ ยิงดีไหมเนี่ย
ผมนี่แหละ
ยิงดีไหม
เอาอยากยิงก็ยิงมา
ยิง โอ้โหแค่ตกใจอะ ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้หมอบเลยกดหมอบโคตรไวอะ ปุ๊บ โอ้โหแล้วอยู่ในช่วงใครจะแดก หืม แต่รอรออาหารนะ ได้กินอาหารละวิ่ง <laughs> มีสิทธิ์ก็วิ่ง จะคิดไม่คิดจะรอกันเลยเนี่ย
ในที่สุดเราก็มีได้สไนมาครับโอ้แล้วกระสุนสไนขอละกัน
เออแล้วใครจะแทงเนี่ย
ไม่มีไม่ได้แทงนะครับ
ซอมบี้ซอมบี้ซ้ายมือ
เข้าใจครับเข้าใจ เอาค้อนตีเลยครับ
เนี่ยฮะ
คนวิ่งตามหลังค้อนตีเลยครับ
คนตามคุณนะครับผมก็ ช่วยอะไรไม่ได้ครับ
ยิงยิง
โอ้โห
อย่าอย่ายิงอย่ายิงผมลัดช็อต
เอาสไนเอาเอาสไนยิงเลยไหมครับ
เอา
อย่า เอือเอ้าโห
ยิงเลยยิงเลย
ไอ้แม่งดูยิงแล้วไม่ดูคนหลังเลยนะ นี่แม่งกระสุนแม่งเฉี่ยวหัวมานี่เป็นเรื่องเลยเนี่ย
อ่ะแล้วเกาะไม่แตกสิ
หนักเกินครับคุณผมเอาข้าวมาให้คุณเนี่ย
ข้าว ข้าวข้าวไปไหน
โอ้โห
เฮ้ยกระ
อาหารใหญ่
อ่าอ่าอ่า
กระตุกนิดนึง
เต็มแล้ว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 
เนี่ยครับ อ่าเนี่ยน้ำน้ำครับ
ไม่ไม่ไม่เต็มสองอย่างอาหารเมื่อกี้เต็มสองอย่าง
อาหารใหญ่คือผมเคยให้เขากินครั้งหนึ่ง งั้นเดี๋ยวรอซุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณจะเอาหาอะไรอีกไหมเนี่ย
ฮะ เออถ้าถ้าคุณหนักคุณก็เอามาแบ่งผมก็ได้
ไม่ต้องละ
ผมเก็บไว้ฮะ แบนเดดใช่ป่ะไม่ใช่นี่วะขนมขนมเล จูด น้ำนี่ก็
จุยมันอ่านจุย
โอเคนะ นั่นแหละ
จุยครับ
ผมก็จูด
น้ำผลไม้
จุ้ย จูดก็ปั่นนี่วะ
ไหนมีลูกกระสุน sniper อีกปะ
อ่าอ๋อเดี๋ยวผมผมขอเก็บไปใช้เลยแล้วกัน
เอ้า
แล้วมันใช้ได้เหรอ
ผมเหลือนัดเดียว
เออให้คนที่นี่ดิเออ
อ่าโอเคโอเคโอเคมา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 เก็บเก็บเก็บเนี่ยอ่ะ
ยังเก็บไว้แต่ว่ามันจะลาช็อต
ขอนี่หน่อยครับไอเกาะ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 คุณ
เออ เละ เกาะเกาะเกาะ เกาะอะไรครับเกาะเจ็ดสี่ไหมครับ
เออร้านสักใส่หัวสักดอกดีไหมเนี่ย <laughs> นอนใกล้ๆกันด้วย
เจเด้สไนสามสไนสามก็บอก
เนย สามก็บอกไม่ตายให้มันรู้ไป
ปะเราไป ที่นี่กันดีกว่า
เซิร์ฟ เซิร์ฟอื่น โอ้โหเลสไนนี่รู้สึกหลั่นล้าซะเหลือเกินนะ ส่วนใหญ่เขามาจะมาเมืองนี้เหรอเมืองนี้มันไกลนะ
เมืองนี้ดอกสไนเยอะ
เดือนนี้ดอกสไนครับเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ drop ไอ้ปืนนี่แหละครับสไนกับ เอส วี ดี สองอย่าง
อ่า
ผมแบบผมกับเตียได้บ่อยผมผมเล่นเล่นกันอยู่ก็เล่นเล่นในเมืองเนี้ย
เล่นในเมืองนี้กับนอร์แรดนอร์แรดได้แต่ปืนกล
นอแลบ
แคนแคนผมก็อยู่ในเมืองนี้เหมือนกัน
โอ้แล้วแคนนี่ทำไง
ระวังแล้วกัน
อยากอยู่ด้วย
เข้ามา เข้ามาก็ระวังแทนผมแล้วกันอยู่บนต้นไม้ต้นเนี้ยห้าคน
นั่นไง แค่นั่นเดี๋ยวผมกลัวเข้ามาแล้วอุ๊ยกลัวตาย งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกัน
โอเคครับโอ้เรามีสไนแล้วผมไม่ต้องวิ่งบูแล้ว
ดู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  ดูคนหลั่นล้า บ๊ายบายเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเจอกัน